Easy go.
โอเคครับขอกราบสวัสดีน้องๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับเห็นนี่ไหมเนี่ย อือหือ ห่างหายกันไปนาน ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่มาสุ่มสกราให้ดูนะครับ8 ทีตู้8 ทีนะครับการันตีหมดตู้นะครับน้องๆสกาเมกาโลดอนนะครับน้องๆโอเคมา เรามา เริ่มกันที่9เพชรกันเลยพี่มี 1,585 เพชรนะครับ จะหมดตู้หรือเปล่าน้องๆมาดูกันเลยมา9เพชรเลยมา มันต้องออกแล้วล่ะ9เพชรเนี่ย เชดโด ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มาอีก มันก็ต้องหมดตู้อยู่แล้วล่ะครับน้องๆมันก็ต้องหมดตู้อยู่แล้วครับรหัสนี้เป็นรหัสน้องพี่เองนะครับพี่มาสุ่มให้มันนะครับน้องๆรหัสพี่เอาไว้ที่หลัง ยังไม่มานะครับน้องๆคงจะหมดตู้แล้วล่ะมั้งเนี่ย สเก็ตบอร์ดมาแล้วนะครับ มา สุดท้ายและท้ายสุด อุ้ยอยากได้กระเป๋าจังเลยอยากได้กระเป๋าจังเลยครับอยากได้กระเป๋ามากเลย โอเค ได้กระเป๋ามัน number one หมดตู้นะครับน้องๆพอดีเป๊ะ เนี่ย รับครับรับ มา เราไปดูกันเลยมาสกราเอาอยู่ไหนล่ะอยู่นี่อาวุธ นี่ไงมาเรามาลองดูกันเลยมา เย็ดโดแม่งโคตรเอาครับในเราลองไปดูดิ มาได้อะไรบ้าง damage 1อัตรายิง1ใช่ไหมเวล2ล่ะ อ๋อความเร็ว reload ลดลงใช่ไหม เวล3ยังไม่เพิ่มอะไรมา แต่มีลูกแก้วนะลูกแก้วนะ เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วมันจะมีอันแดงๆด้วย มา อันนี้น่าจะเป็นตอนยิงศัตรูมันจะขึ้นปลาฉลามกัดนะครับน้องๆประมาณนี้นะครับ โอ้โห ตอนศัตรูตายปะเนี่ยเย็ดโด โคตรเทพอะครับเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ยิง เนี่ย เวล6นะครับ อัตรายิง2 damage 1ความเร็ว reload ลดลงนะครับน้องๆ โอเค โคตรสวยครับ เห็นไหม มันจะมีนี่เปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ท่าทาง เย็ดโดโคตรเอาครับ โคตรเท่ นานๆมาทีนะครับสกานี่ อันนี้ อ๋อ มันจะมี เห็นไหม มันจะมีแสงออกมาด้วย เยดโด ค่อยอัพละกัน วันนี้มาสุ่มให้น้องๆดูก่อนนะครับน้องๆ โคตรสวยครับ มาเดี๋ยวพี่จะไปทดสอบยิงให้ดูนะครับน้องๆ ในโซนฟรีสไตล์ ไปกันเลย โอเคครับ พี่ก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับน้องๆ มาเดี๋ยวพี่จะยิงให้ดูมา นี่เราลองตัวแบบไม่ใส่เกราะนะ 30 ใช่ไหมไหนลองใส่เกราะหน่อย 20 15 10 9 โอ้โห ในหัวนี้เลยลองหัวดิ 10 110 ใช่ไหม 90 หมวก 3 70 หมวก 4 64 นะครับ นี่ ได้อยู่เนี่ย รัวเอาเรื่องนะครับน้องๆรัวเอาเรื่องอยู่ นี่ โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย มาพี่มาทดสอบให้อยู่ละเดี๋ยวกลับไปใน หน้ากันเลย หน้าแรกกันเลย
Okay.
โอเคครับ พี่ก็ได้กลับมาหน้าแรกแล้วนะครับน้องๆ กิจกรรมนี้มา 7 วันนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เติมก็ประมาณ 415 บาทนะครับ พี่เติมมา โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ พี่ไปก่อนละ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.